ชีวิตไปอ่ะหนูอยากทำเป็นอุทาหรณ์มากๆเลยนะพี่เดียวเพราะว่า
อืมอืม
ผู้เสียหายหนูค่อนข้างที่จะวิตกจริตกับเรื่องเหล่านี้มากบางคนแล้วที่เราช่วยได้อย่างเคสที่กรีดข้อมือเคสกินยาอย่างเงี้ย ถ้าเราช่วยได้ทันอ่ะมันก็รู้สึกแบบโล่งใจมันรู้สึกสบายใจเรารู้สึกว่ามันก็เป็นบุญกุศลนะพี่ช่วยชีวิตคนอ่ะ
อืม
แต่เคสนี้เป็นเคสที่เราแบบกลางคืนอ่ะวันนั้นน่ะหนูยังนั่งตรวจสอบเรื่อง ใบลงบันทึกประจำวันอยู่เลย ยังพยายามคุยกับเขาเขาไม่มีวี่แววของคนที่จะแบบ คิดสั้นเลย แต่เหตุจูงใจของเขาในวันนั้นคือแอปอ่ะ มันไปคอมเมนต์ ใต้รูปไอ้ใต้โพสต์ ของคนในครอบครัวเขาซึ่งเขาขายของออนไลน์อยู่ แล้วคนเนี้ยเขาก็เลยเหมือนโทรมาว่าคนในครอบครัวคนที่เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะว่า เขาก็เลยแบบเข้าไปในห้องปิดประตู จนพี่สาวเขามารู้อีกทีคือตอนไปปลุกทำงานตอนเช้าปรากฏว่าเขาก็ผูกคอตายไปแล้วเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว